มา สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน บ่เหมือนเดิม บ่เหมือนเดิมเด้อจ้าเด้อ มาเล่นว่าวกัน ยิงว่าวกันอยู่ มันเป็นสถานที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง บ้านเฮาเอง ยามมื้อแลงเบิ่ง อันนี้มันเป็น คือว่าน้ำ เป็นคลองเก่า เจอมาอย่างดี ป่ากกป่าหยังพุ้น ข้างคลองนี่ก็เป็น สวยงามมาก บรรยากาศ หญ้า เบิ่ง หญ้า ดอกหญ้ามาโดนสายลม ปลิวพัด ปั๊บอีก เบิ่ง นกสร้างรัง รังนก มีรังนกพร้อม พุ้น เขาเฮ็ดฮังอยู่ของเขานี่ กำลังสร้างอยู่ก็มีจ้ะ เนี่ยนกกระจาบเขาสร้างฮังแบบ ยามมื้อแลงเดี๋ยวเขาก็มากัน เริ่มจะมากันแล้ว เริ่มบินจ๊อบแจ๊บแจ๊บเข้ารังกันแล้ว เขามาหาเลาะกับบรรยากาศ มาวิ่งว่าวกัน ข้างนอกก็จะเป็นจอดรถ คนเขามาหาปลาเด้ มาหาตกปลาตกหยังก็มี อยู่ ตายังพุ่น อยู่มุมพุ่น อยู่มุมไกลๆ พุ่น พุ่น อยู่ทางเสาตั้งกระโดงขึ้นมาเนี่ย เขาจะมีตกปลาอยู่ พี่น้องนั่งอยู่ฝั่งนั้น ไปตกกัน โอ้โห เราบรรยากาศเย็นมากเนี่ยมื้อแลงพี่น้อง การออกกำลังกายกัน เป็นสถานที่ออกกำลังกาย แต่เรามาหากิน โอ้ย อีปู ปูหนีบ อีปิ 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 เกือบตาย มึง มันขึ้นมาได้จังได๋ ก็หลายโตเด้ เห็นหลายโตเด้ มาตุย ขึ้นมาตุยกัน โอ้ย แดดฮ้อนบ่คือจังได๋ นั่น แซวอยู่ บ่กล้าย่างลงไป กลัว กลัวอีเลยหลาย อีลุยหลาย อูลุยหลาย ย่านอีลุยหลาย ลุยหลาย เนี่ย เสียงดังเพราะ กระดังดัง ดุ้งดิง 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 เขาเรียกว่าธนู เสียงธนูดัง วิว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  อ้าว ขึ้นอีกรอบแล้วครับ คุณประพจน์ขึ้นจักไปทีละครับ หนึ่งของคุณประพจน์ ปล่อยรอบสาม ยังบ่ลงโต ยังบ่ลงโต เมื่อก่อนเคยมาเก็บผักบุ้งอยู่นี่ได้ เดี๋ยวนี้ผักบุ้งบ่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวนี้มันบ่เป็นตาเบิ่ง บ่เป็นตาเก็บ มันจะเป็นแบบแก่ๆ แล้ว บ่เป็นตาอันนี้ มึง มองโดยรวม ยามเย็นๆ เบิ่งค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้น้ำจะใสนะ ฝั่งนี้น้ำจะใสมาก ฝั่งนี้น้ำจะใสแล้วรถก็จะวิ่งผ่าน มีของกิน พุ่น ของพุ่นเขาเป็นของกิน เอา หาเรื่องกันไป ทำไมลงไปตรงนั้นล่ะ ระวังนะ ลึก
ลงได้
ฮะ
ตรงเนี้ยลงได้
ดินมันแข็งไหมล่ะ มันไม่แข็งแล้วนะ เห็นรอยด้วยไหนไหมน่ะ
เฉพาะตรงนั้น
อย่าหาเรื่องนะจ๊ะ เออ มาติดอีกตรงนี้อีก
ไปวิ่งบ้านกัน
<laughs> สองคน <laughs> วิ่งสายกัน เออ <laughs> วิ่งปล่อยไปอีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้ย ไร้หาง ดูน้ำใส น้ำใสแฮงมันอยู่หม่องนี้แหม มองฮับนางไปเมื่อกี้มันน้ำจะขุ่นเนี่ย นี่น้ำจะใส ใส แบบใสกิ๊กเลย เราจะเห็น โอ้ย เดี๋ยวมึงมืนรวดลงไปนี่ซะเนาะ น้ำจะใสมาก แต่ไม่มีปลาด้วยจ้ะ ปลามันจะหลบอยู่ข้างพุ้น ในคลองพุ้น เขาจะไปหากัน อันนี้มันใสเกินบ่กล้าออกมากันหรอก แต่จะมีหอยพันหอยหยังพุ้นน่ะ โอ้เนาะ ปิด ทำอะไรกันจ๊ะ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้สั้นๆ เอาสั้นๆ สั้นๆ เด้อพี่น้อง กับบรรยากาศ ข้างถนน ตะเว็นตกดินพุ้น โอ้ย ปิด อ่ะ บรรยากาศ พบกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ่งตองชาแนลด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ